สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะแล้วก็อยู่กับทิพรสวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาปักหมุดร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะโอ้โหเดินกันมาที่ร้านนี้เลยค่ะใหญ่โตอลังการมากชื่อร้านคือนายตีนั่นเองนะคะที่นี่เขามีโอ้โห หลากหลายเมนูเลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในดีกว่านะคะว่าเขามีเมนูอะไรกันบ้างตามเข้ามาเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คะอันนี้คุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ลุงค่ะ
พี่รุ่งใช่ไหมคะตอนนี้อยู่ที่ร้านนายตีนะคะอยู่กับพี่รุ่งของเรานั่นเองค่ะพี่รุ่งคะเปิดมากี่ปีแล้วคะนายตี
ก็เปิดมาประมาณ20 กว่าปีแล้วค่ะจะใกล้ๆ30 ปีแล้วเปิดมาตั้งแต่พ.ศ. 2537
ว้าวยาวนานมากนะคุณผู้ชมอยู่คู่กับจังหวัดนครสวรรค์มาแบบยาวนานนะคะแล้วก็ร้านนี้ค่ะเป็นร้านดังมากๆในจังหวัดนครสวรรค์ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะเบลบอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะมีเมนูเด็ดอะไรบ้างคะพี่ลุงที่ร้าน
เมนูเด็ดก็คือจะเป็นถ้ามาที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็จะเป็นเมนูน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่นี่จะขึ้นชื่อมากก็คือถ้าคนมานี่ก็ไม่ต้องเบื่อ น้ำซุปจะอร่อยมากแล้วก็ เมนูรองๆมาก็จะเป็นพวกเมนูต้มยำค่ะแล้วก็เป็นพวกออเดิร์ฟ พวกทอดมันปลากายปอเปี๊ยะกุ้งหมูสะเต๊ะอะไรพวกนี้ค่ะจะก็คือเข้ามาในร้านเนี่ยจะมีเมนูให้เลือกเยอะเลย
ใช่ค่ะเมื่อกี้เบลเดินเข้ามาโอ้โหก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะนะคะเมนูทอดอยู่ข้างหน้าก็มีเดินตรงเข้ามาอีกนิดนึงคุณผู้ชมคะบัวลอยน่าทานมากแล้วก็มีเบเกอรี่อีกใช่ไหมคะ
ที่นี่เมนูของหวานขึ้นชื่อเลยก็จะเป็นบัวลอยไข่หวานกับกล้วยเชื่อม ที่เป็นเมนูเด็ดๆเลยนะคะในหมวดของกล้วยเชื่อมของหวานนะคะ
นี่นะคะเรียกว่าทานข้าวเสร็จปุ๊บคุณลูกค้าไม่ต้องไปไหนค่ะตบหวานตามได้เลยอิ่มอร่อยที่นี่เลยแล้วก็ด้านในค่ะพี่ลุงขาเห็นมีอีกหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย
ก็คือเราก็คิดเมนูแต่ละอย่างมาเพื่อให้เป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้าค่ะเพราะว่าลูกค้าเข้ามานี่ก็คือ หลากหลายมากมีทั้งต่างจังหวัดในจังหวัดลูกค้าจรของเราเยอะเลยมานครสวรรค์ก็คือ ปักหมุดมาที่นี่ที่แรกเวลา search หาว่านครสวรรค์ที่ไรดีมันจะขึ้นที่นี่เลยค่ะแล้วเขาก็จะมากันแล้วเราก็จะต้องแบบมีเมนูให้เขาเลือกเยอะๆเพราะว่าเป็นทางเลือกเนาะเมื่อก่อนนี้ก็ จะมีแค่น้ำใสพอหลังๆก็จะมีพวกต้มยำมีหมูตุ๋นด้วยอะไรด้วย
ว้าวมีหลายเมนู
แล้วก็ถ้าคนไม่ทานก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นเมนูข้าวต้มป่า
มีข้าวต้มปลาด้วยนะคะ มีเกี๊ยวด้วยมีโอ้โหเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมแล้วก็ด้านในแอบเห็นมีเครื่องดื่มอีกต่างหาก
มีกาแฟสำหรับแบบคนเดินทางอะไรเงี้ยก็คือมาง่ายๆเลยคือมาที่นี่คือจบเลย มีของฝากด้วยค่ะ
มีของฝากด้วยโอ้โหคุณผู้ชมค่ะดิฉันบอกเลยถ้ามานครสวรรค์นี้ไม่แวะในตีนี่ถือว่าพลาดมากนะคะไม่ว่าคุณมาจากจังหวัดไหนถ้าเกิดคุณมาเที่ยวที่นี่ค่ะแวะมาได้เลยมีครบหมดแล้วก็เมนูเด็ดของเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะแอบไปชิมกันด้วยนะคะพี่ลุงคะเดี๋ยวให้บอกพิกัดหน่อยเผื่อเพื่อนๆที่ชมอยู่เนี่ยอยากจะมานะคะบอกแบบพิกัดคร่าวๆก็ได้ค่ะ
ร้านเราจะอยู่หลังตลาดบ่อนไก่ค่ะก็คือสี่แยกวัดโพหลังตลาดบ่อนไก่เส้นสวรรค์วิถี ตรงมาเลยค่ะถ้าจากสี่แยกสะพานเดชาเนี่ยถ้ามาจากกรุงเทพอะค่ะลงสะพานเดชาแล้วชิดขวาเลี้ยวเข้าเมืองตรงมาสี่ไฟแดงแต่ถ้ามาทางเหนือ ชิดซ้าย เห็นหอนาฬิกาค่ะเลี้ยวเข้ามาสี่ไฟแดงเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงมาสี่ไฟแดงจ้ะ
นี่
เลี้ยวอย่าเลี้ยวไหนนะเดี๋ยวหลง
ห้ามเลี้ยวนะห้ามเลี้ยวนะหรือใครมาไม่ถูกค่ะขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
ได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ 0815322524 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0869289004 ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยก็ต้องที่นี่นะคะร้านนายตี๋นะคะไม่อยากให้พลาดจริงๆปักหมุดให้แล้วนะเพราะฉะนั้นมานครสวรรค์บอกเลยค่ะถ้าไม่มาแลนด์มาร์คที่นี่นะคะถือว่าคุณมาไม่ถึงนครสวรรค์เลยค่ะร้านนี้นะคะร้านเด็ดร้านดังที่ทิพรสของเราพามาแนะนำกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่รุ่งค่ะนะคะไปรับลูกค้าต่อก่อนแอบดึงตัวมาเพราะว่าลูกค้าหน้าร้านเขาเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะขอบคุณพี่รุ่งนะคะและเดี๋ยวทีมหน้าจะไปเจอกันที่จังหวัดไหนรอติดตามกันได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ วันนี้เราสั่งมาลองชิมด้วยกันนะคะเป็น2เมนูเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเมนูแรกจะเป็นเมนูต้มยำค่ะนี่นะคะน่าทานมากๆเลยนะคะเส้นดูจากเส้นบะหมี่ของเขาเนี่ยนะคะเป็นเส้นบะหมี่ที่อร่อยแน่นอนบะหมี่เส้นเล็กๆแบบนี้ชอบมากอีกหนึ่งเมนูนะคะก็จะเป็นเมนูเส้นหมี่ค่ะน้ำใสนะคะแล้วก็ตัวลูกชิ้นเขานี่คุณผู้ชมน่ารักมากเลยนะคะลูกชิ้นลูกน้อยๆแบบนี้นะคะ น่าทานจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะมา เติมความอร่อยค่ะเติมความกลมกล่อมค่ะด้วยน้ำปลาแท้ตาทิพรสค่ะซึ่งเมื่อกี้คุยกับพี่รุ่งเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาใช้ตัวน้ำปลาตาทิพรสของเราเนี่ยมาตั้งแต่เริ่ม เปิดร้านเลยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าใส่กับก๋วยเตี๋ยวแล้วรสชาติอร่อยมากกลมกล่อมมากๆนะคะวันนี้ก็จะมาขอเติมความอร่อยค่ะกับทิพรสเลยค่ะ น่าทานมากแล้วก็หอมมากร้านนี้เขาเปิดมานานแล้วนะคะขอชิมลูกชิ้นหน่อย รู้แล้วค่ะทำไมคนถึงเยอะตัวน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมหอมอร่อยส่วนตัวลูกชิ้นค่ะ อันนี้เหนียวหนึบทานเข้าไปเนี่ยรู้เลยว่าไม่มีแป้งเลยนะคะสำหรับตัวลูกชิ้นวันนี้ก็มีหลายเมนูค่ะแต่ว่าใครที่ชมแล้ว อยากจะมาทานนะคะก็มาได้เลยนะคะร้านนายตี๋ค่ะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะวันนี้อดใจไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวขอตัวไปจัดการทั้ง2เมนูนี้นะคะให้เรียบก่อนละกันทริปหน้าค่ะจะพาไปอร่อยกันที่ร้านไหนจังหวัดไหนรอติดตามกันได้ทริปนี้ไปก่อนนะคะ
ทิพรส